วันนี้เราจะมาบอกเซต combo การผ่านเกมนี้กันนะครับ ไม่ดิ ต้องเรียกว่า map ก็คืออย่างแรกเพื่อนๆอ่ะ ต้องรอให้มีอุปกรณ์ครบสามอันนี้ก่อน ปืนเชือกจะเป็นปืนที่ไร้ประโยชน์แต่ว่าเอาไว้ช่วยอะไรได้ฮิวนี่สำคัญเลยเผื่อตอนเรา มีสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆอ่ะ เราก็ใช้ฮิวได้ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆซื้ออันนี้นะครับ เป็นรถราคาไม่แพง แล้วก็รอที่จะได้ลูกโป่ง แล้วก็ทำอย่างนี้เลยครับ กดโกเร่งเครื่อง แล้วก็โป้ง โคตรมหัศจรรย์นะท่านผู้ชม แต่ว่าที่ท่านผู้ชมอยากให้มันไกลอีกหรือว่าแบบ ไม่ต้องเสียดายจะได้เร็วๆไปเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆทำแบบนี้กันเลยครับ ใช้สูตรแบบเดิมนั่นแหละใช้แบบเดิม แต่ว่าที่จะให้ทำใหม่ก็คือเป็นอย่างนี้ ไปเลย แล้วก็ถือลูกโป่งเหมือนเดิม ติดตรงนั้น แล้วก็เมื่อไปสูงแล้ว กระโดดไปเลย มันก็จะสูงมาก ลูกโป่งก็จะแบบทิ้งตัวได้ลงนานมาก แบบนี้ท่านผู้ชมเป็นไงอย่างกับโปรไม่ใช่โปรนะผมไม่ได้โปรลูกโป่ง ลูกโป่งเนี่ยถึงวงแล้ว Twitter finish.